กลับมาอยู่กับผมแมทธิวดีนที่ Legend เอฟ ซี นะครับ วันนี้เรามาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมคราวนี้เราอยู่ที่เวทีมวยชั่วคราวนะครับสวนน้ำอันดามันจังหวัดภูเก็ตนี้เองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่กับเราสดๆที่นี่นะครับรวมไปถึงถ่ายทอดสดผ่านช่อง แปด King of Fighting Sport ครับ เมื่อสักครู่นี้ครับชกมวยไทยคาดเชือกไว้แล้วหลายคู่นะครับ ถึงเวลาที่เราจะมาลุยกันต่อกับเวทีที่ สอง กับมวย M M A Ladies and gentlemen, make some noise if you're having fun. All right. Let's continue on this next fight here. M M A at strawweight, fifty-two point two kilograms. เรามาพบกับนักมวยทั้งสองท่านกันเลย เริ่มจากคนแรกจากมุมดำ นักมวยท่านนี้อายุ สามสิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ชกมาแล้วถึง ห้าสิบเก้า ไฟต์ชนะ สี่สิบเอ็ด ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้ lommanee the Legend Arena from Thailand. And her opponent here, fighting out of the red corner, she is twenty-seven years of age, standing one hundred sixty-nine centimeters tall, with a professional fight record of three fights and one win. Please put your hands together for Jada Ketley from Australia. และกรรมการบนเวทีของคู่นี้ครับ มิสเตอร์ Ben Royal.
เอาละครับ มาตามกันต่อครับ Legend Fighting Championship อันดามันดาภูเก็ตครับ วันนี้เรามาดู MMA หญิงกันบ้างครับ ในน้ำหนัก ห้าสิบสองจุดสอง กิโลกรัมนะครับ ลมมณีเดอะเลเจนด์อารีนาชกมวยไทยมาถึง ห้าสิบเก้า ครั้งครับ ชนะ สี่สิบเอ็ด แพ้ สิบแปด อายุเธอ สามสิบสอง ปีครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัมครับ
นี่คือไฟต์แรกของเธอในรูปแบบ MMA ครับ และคู่ต่อสู้ของเธอก็สูงกว่านะครับ น้ำหนักหนักกว่าแม่สาวอายุ ยี่สิบเจ็ด กับ สามสิบสอง นะครับ นั่นก็คือเจด้า เคทลี่ครับ เจด้า เคทลี่นี่ออสเตรเลียนะครับ ฝึกมวยไทยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ชายเป็นนักมวยแล้วก็ประสบอุบัติเหตุแล้วก็เป็นอัมพาตต่อยไม่ได้ แต่พี่ชายก็ยังเป็นครูสอนมวยให้เธอนะครับ เธอฝึกมาอยู่เมืองไทยมา หก ปีแล้วพูดไทยได้นะฮะ แล้วก็มาลองสไตล์การต่อสู้แบบ MMA ก็ในฝึกมวยไทยเธอก็ดี MMA เธอก็แข็งแรงครับ นี่ half guard เลยครับ ขึ้นเมาส์โอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับ
มันจะยังไงเนี่ย
พอเมาส์ได้ lommanee เจอ โอ้โห ไหวไหมครับเจด้าเคทลี่
โอ้โหทำไมมัน
ต่อย ต่อย ทุบ ทุบต่อยต่อย
ทั้งต่อยไม่ยั้งเลยเหรอฮะเนี่ย
ต่อย
เออให้แกหายใจหน่อยไหมฮะ
ต่อย ไม่ได้หายใจครับ บังอย่างเดียวกรรมการจบครับ
เดี๋ยว อ้าว
จบครับ lommanee บอกขอบคุณเลยครับ
โอ้โห
thank you ฮะ โอ้โห
มาเกมจบเร็วฮะ
ยังบอกประวัติไม่ได้
โอ้โห
เจด้าเคทลี่เนี่ย สวย สวยแล้วก็สวยสังหารครับ
ครับ
ปัจจุบันต่อยมวยเลี้ยงดูครอบครัวเลยนะ
โอ้โหประวัตินี่แทบไม่ต้องเลยฮะอ่านไม่ทันครับแต่ที่รอยสักครับนี่ครับชื่นชมของความเป็นไทยอย่างแน่นอนชื่นชมของมวยไทยอย่างแน่นอนครับ
โอ้สัก่
แม
ไม่ใช่สักสวยนะ สักเหนียวเลยนะฮะ
โอ้โหนี่สักต้องอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะฮะแม่สักสวยอย่างนี้ดูฮะ ด้านหลังนี่คือ
โอ้โหลายไทย
ความเป็นไทยฮะมาดูภาพช้าครับเนี่ยแกถึงเก่งยกแรกแกจับทุ่มเลยฮะ
เนี่ย ลากเอาลงมาเข้ากาด กาดเสร็จปุ๊บขึ้นเมาส์ เมาส์เสร็จปั๊บ lommanee ไม่ป้องกันตัวครับ
ไม่ฟังอีลาค่ายลมแกทั้งทุบทั้งตีทั้งต่อยทั้งฮุก
อ่ะ กรรมการเจมส์โรยัลบอกพอเหอะ
เฮ้ยเหมือน ถ้าบ้านผมเรียกว่าเหมือนเหมือนศูนย์ฮะ
ครับ ป้องกันอันตรายครับ เห็นว่าไม่มีไม่มีการตอบสนองครับ
เอาละครับผลการแข่งขันครับเชิญครับคุณแมทธิวครับ แม่ จบเร็วครับ
And ladies and gentlemen, we have here our winner by way of knockout in round number one. Please give it up for Jada Ketley from Australia. Fighting out of Bangtao Muay Thai with a great performance here. Congratulations. Please stay with us in the ring here. และสำหรับการมอบเหรียญรางวัลนะครับ ให้กับผู้ชนะเจด้าเคทลี่นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ คุณดำรงชัยเสนาครับ ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตครับ Congratulations once again to our winner from Australia here. fifty seconds into round number one by way of knockout here, Jada Ketley. Well done. ขอบคุณคุณดำรงชัยเสนาครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งครับ